สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะ และต้องการซื้อเงินสด รับส่วนลดพิเศษไปเลยค่ะ แถมแอร์และจานดาวเทียมให้พร้อมด้วยนะคะ บ้านสวนค่ะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ อยู่บนที่ดินขนาด 1 ไร่นะคะ ตัวบ้านมี 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พร้อมต้นทุเรียน 3 ปี 13 ต้นด้วยกันค่ะ อยู่ที่ตำบลชุมแสง อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยองนะคะ เดินทางจากชลบุรีใช้เวลาแค่ชั่วโมงเศษก็ถึงแปลงที่ดินแล้วนะคะทุกท่าน และตัวบ้านนี่เรียกได้ว่าพร้อมอยู่ได้เลยนะคะ มีต้นทุเรียนให้พร้อมค่ะ เป็นบ้านสวนกันได้สบายๆนะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดค่ะทุกท่าน เจ้าของขายเอง พร้อมโอนฟรีด้วยนะคะ ในราคา 2,150,000 บาทค่ะ ซื้อเงินสดพร้อมรับส่วนลดพิเศษ แถมแอร์และจานดาวเทียมนะคะ สนใจแปลงนี้หรือกำลังมองหาที่ดินและบ้านอยู่ในจังหวัดระยอง เข้าไปชมกันได้นะคะ เผื่อถูกใจค่ะ ติดต่อนัดหมายและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม โทรคุยได้ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะคะ เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายโดยตรงเลยค่ะ แอดมินใส่รายละเอียดไว้ให้เรียบร้อยทั้งหมดแล้วลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ